มาเป็นห้องพักนะคะของนักพากย์นะคะ อ่าแล้วก็แบบว่าไม่มีอะไรมากมาย อุ๊ยอยู่ดีผ่านมาเจอ
อุ๊ย
อีกแล้วพี่เป็นคน
อุ๊ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่ดีผ่านมาเจอเนาะ
อยู่ดีผ่านมาเจอ <laughs> เนียนๆไง พิมพ์เนียนๆ อันนี้คือน้องพิมพ์นะคะ พิมพ์ให้เสียงอะไรไว้ไม่บอกเลยไม่บอกไหนทำเสียงเลยดีกว่า
มันเพชร
เออเออเออลองนี่ลองมาได้อะไรเงี้ยเงี้ยนะ
แต่ว่ายังไงดีอะ เอาน้ำมาอีกเร็ว
งงดิงง
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
อ๋อจำบทไม่ได้แล้ว
ใช่
นี่คือผู้ให้เสียงมังกร
ซีซูค่ะใช่ค่ะ
ซีซูนะคะ หนูพี่ชอบมากเลยอะแล้วล่าสุดก็คือในเรื่องของชางชี
ใช่ค่ะเป็นเคที่ค่ะ
เธอเป็นนางเอกอะ
ใช่
เธอเป็นนางเอกของเรื่องอะแล้วเธอก็แบบ
ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
ตื่นเต้นเนาะ สนุกไหม
สนุกค่ะสนุกสนุก
ก็คืออันนี้คือพิมพ์ภาพเป็นตัวเองเลย
ใช่ <laughs> เขาพากย์เป็นซีซู
เออตัวเองไม่ได้ไม่ได้แบบว่าต้องดัดเสียงอะไรเลยเพราะมันเป็นเสียงพิมพ์อยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะไม่ต้องดัดไม่ต้องดัด
อ๋อ มันไม่เหมือนกับที่แบบว่าพิมพ์ภาคของพี่เอหรือของพี่ยุ่งใช่ไหมคืออ่ะนั่งนั่งอ่ะนั่งเมื่อยลุกมา
อ่ะนั่งนั่งค่ะนั่ง
เออแก่แล้วขาไม่ค่อยดี
โอ้ยพี่ยุ่งถ้าพี่ยุ่งแก่แล้วหนูเหลืออะไรเนี่ย
อ่ะอ่ะ โอ๊ยตายแล้วฉันแก่กว่าเธอตั้งเยอะ
พี่ยุ่ง
ไม่คือคือจริงๆแล้วอะน้องพิมพ์เนี่ยเป็นคนที่บอกว่ามีเสียงโดยเฉพาะ ก็คือเป็นคนเสียงที่ค่อนข้างจะแหบ
อืม ใช่ค่ะแหบอยู่แล้ว
อ่ะ อ่ะแล้วบางคนเนี่ยเขาก็จะคิดว่าคนที่จะเป็นนักพากย์ต้องเสียงเพราะเสียงสวยเสียงใสๆ ซึ่ง
อ๋อใช่พี่จริงๆพิมพ์มาเคยคิดแบบนั้น
อืม
ก็เลยแบบว่ารู้สึกแบบ เอ๊ะหรือว่าเราควรจะถอดใจเคยเคยคิดว่าแบบว่าเอ๊ะแบบความฝันที่จะเป็นนักพากย์มันจะทำได้ไหมเพราะว่าอย่างแบบดูหนังเกาหลีหรืออะไรพวกเนี้ยค่ะเสียงเขาใสๆทั้งนั้นเลยแบบนางเอกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ อ่าอ่าอ่า
นี่ก็แบบว่าหรือว่าจะไม่ได้แต่พอมาเจอซีซูเท่านั้นแหละทุกอย่างเปลี่ยน
อ่าฮะ ไม่พี่จะบอกว่าคนที่เสียงใสๆอ่ะเขาจะมีพวกแคนดิเดตเยอะไง จะมีคนแย่งชิงเยอะอย่างเราอ่ะมันหายาก
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าตัวที่มันเป็นแบบเนี้ย เขาจะคิดถึงเราเลย เรา
ก็ก็จริง
เออเราจะได้เปรียบไอ้ทางสวยทางใสอ่ะเราไม่ต้องไปแข่งกับเขาปล่อยเขาไปเลย เราก็มาทางแบบเฮ้ยสายที่แบบ เป็นตัวเราอ่ะบู๊แม่งอะไรแม่งแต่ว่าหนูก็พากย์สวยได้นะ
อ่ะก็ก็ได้ภาคภาคเป็นภาคเป็นแบบว่า
เออ เออ
ไม่สวยก็ได้
เออใช่ก็ตัวแฮนนา มอนทาน่ามันก็สวยก็คือ
อ่าใช่
พิมพ์ภาพยุงเป็นตัวแบบสวยๆอ่ะ
โอ้ยแต่ตอนนั้นต้องขอบคุณพี่ยุ่งมากเลยค่ะขัดเกลาซะจนหนูรู้สึกสวยมาก
อ๋อ
feeling beautiful
ไปดูไปดูไปดูแฮนนามอนทาน่านะคะ ใน Disney Hotstar เขาจะเป็นพิมพ์ที่เป็นแบบ อีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช
ยัง
่
เออมันจะเป็นแบบนักร้องเพลงป๊อปสวยๆแต่ว่าเสียงของเขามันแหบ
ใช่ใช่ค่ะใช่
แล้วพิมพ์มีความธรรมชาติสูงมากในการที่แบบให้เสียงตัวเนี้ย คือดีคือดีจริงๆแม่เราบอกว่าเออภาคกับพี่เอชานนท์เนี่ยมันเป็นลักษณะแบบไหนคะ
เออ กับพี่เอเหรอกับพี่เอ เขาเขาจะค่อนข้างชอบธรรมชาติเหมือนกันพี่เอพี่เอก็ชอบเป็นธรรมชาติแล้วก็
อ่า
จะโดน
หมายถึงบุคลิกของตัวเนี้ยที่ที่ที่พิมพ์ได้รับบุคลิกตัวเนี้ย
เอ่อตัวล่าสุดที่เรื่อง Night Teeth ใช่ไหมคะ
อ่า
เอ่อ ออกแนวแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นแวมไพร์อะเนาะพอเขาเป็นแวมไพร์ก็จะมีความเซ็กซี่นิดๆจะมีความแบบ
อ๋อ อ๋อ
มีความแหบในเสียงแล้วก็มีความแบบลงท้ายเสียงแบบว่าแผ่วๆหน่อย
อ๋อ อ๋อ
ซึ่ง พี่เอก็เครียดหนักมากเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าหนูเป็นคนที่เสียงค่อนข้างลงหนักขึ้นหนักลงหนัก
จริงเหรอ อ๋อ
แต่พี่เอเขาจะแบบไม่เอาสิเอาแบบแผ่วหน่อยเซ็กซี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ของของเราต้องเขาเรียกว่าต้องเหยียบคันเร่งเป็น
ใช่
คือเราต้องผ่อนเป็น
ใช่ค่ะใช่ ก็ก็ก็ฝึกเยอะเหมือนกันก็ได้พี่ๆผู้กำกับทุกคนช่วยฝึกให้ค่ะ
เออ อืมทางเซ็กซี่ต้องถามพี่นะจ๊ะ
อุ๊ย
เมแกนฟ็อกซ์ของพี่อ่ะ
ขนลุกเลยอะ ขนลุกเลยอะ
จริงๆเรื่องถ้าแบบว่าตัวแบบแนวแบบเนี้ยพี่จะแบบถนัดมาก
ชอบอุ๊ยอยากทำให้เรื่องนั้น
เป็นตัวจริงของเรา
ใช่
สักที่ไหนอะ
ใช่เลยใช่เลยค่ะพี่เนี่ยเห็นพี่ยุ่งนะ
ไม่ เออมันไม่ใช่เลยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นการแสดงการแสดงที่แนบเนียน
กริป อ่าใช่
เออก็ก็จริงๆไงเดี๋ยวคือยังไงพี่เอรุ่นนี้ก็ถามพี่รุ่งเลยว่า คิดว่าพิมพ์ได้ไหมเสียงแหบๆใครดีพี่บอกน้องพิมพ์ไง แต่ตัวนี้มันต้องเซ็กซี่ได้ไหมแบบเธอก็กำกับให้ก็ได้สิ
เออ
ในเมื่อเธอมีวัตถุดิบที่ดีคราวนี้เธอจะปรุงเข้ามาเป็นยังไงมันอยู่ที่ตัวเธอแล้วแหละว่าเธอกำกับเขาได้หรือเปล่านี
นี่
เป็นไง ฉันพูดท้าทายนางนางเลือกเลยจ้ะท้าทายเหรอท้าทายเหรออย่างเงี้ย
่ นี่ค่ะ นี่ค่ะกราบขอบคุณพี่ยุ่งนะคะสำหรับการท้าทายในครั้งนี้ค่ะ
เออเดี๋ยวแต่เรื่องนี้พี่ยังไม่ได้ดูเลยเดี๋ยวพี่ไปดู
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าอ่ะงั้นพิมพ์มีอะไรจะฝากไหมเดี๋ยวพี่ต้องเข้าไปทำงานละ
ก็ <laughs> เดี๋ยวหนูก็บิน
ใช่ใช่ใช่
ก็ ฝากเรื่องชางชีไว้ด้วยนะคะตอนนี้กำลังฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์นะคะจะรอบเหลือน้อยแล้วแต่ว่าอีกไม่นานน่าจะลง
ค่ะ
Disney Plus
อ่ะฮะ
ก็ก็ฝากด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูรายานะคะฝากไปดูรายา
ค่ะ
The Last Dragon นะคะใน Disney Plus เหมือนกันค่ะ
เอ อเป็นชิซู
ใช่แล้วเป็นซีซูค่ะ
แล้วก็เรื่องของพี่เออีกเรื่องหนึ่งคือ
เรื่องของพี่เอคือเรื่อง Night Teeth นะคะเป็น เอ่ออยู่ใน
Night Teeth
Netflix ค่ะเป็นแบบแวมไพร์เป็นหนังค่ะ
เอ่อ ฝากเรื่อง Hannah Montana ด้วยอยู่ใน Disney Plus Hotstar
โอ้ยฝากฝากด้วยค่ะ ฮันน่ามอนทาน่านะคะ
คือดิฉันก็ยังไม่ได้โพสต์ลงทีดิ
The Movie
ดิฉันบอกว่าเออดองเอาไว้หลายเรื่องมากเลยยังไม่ได้โพสต์เลยอ่ะ
เนี่ยผู้กำกับมือทองนะคะอย่างนี้นะคะ
เดี๋ยวจะค่อยๆอืมทองมาก <laughs> เวลาเป็นเงินเป็นทองไง
ใช่ค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะทุกคนขอบคุณพี่ยุ่งมากค่ะ
เออ ขอบคุณนะคะน้องพิมพ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ